ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยครับวันนี้อยู่กับช่อง armTHGamer วันนี้อยู่ อยู่ในเกม Roblox ในแมปที่ชื่อว่า Blox Fruits นะฮะ ซึ่งเป็นแมปที่คนไทยหลายๆคนเขาเล่นนะฮะ ซึ่งวันนี้ผมจะมาทำอะไรผมไม่มีไม่รู้เหมือนกันนะ ลอง ก็ดูไปเรื่อยๆผมนะว่าผมจะทำอะไร โหมีคนเข้าเข้า ตุ้ยค่าหัวสิบล้านด้วยโอ้โหแสดงว่าเขาต้องรวยแน่ๆนะ มาดูกันว่ามันมีผลอะไรขายบ้าง เออกิโล หมดแล้วนะ ไม่มีอะไรขายเลยนะ ก็ตอนนี้ผมไม่มีอะไรทำนะผมว่าจะมาอัดคลิปเล่นๆนะฮะ ไม่ได้เอาแบบว่าจริงจังกับเกมนี้มาสักเท่าไหร่นะ เพราะอย่างหนึ่งคือใกล้สอบแล้วนะ แบบ ใกล้สอบเต็มทีแล้วอาทิตย์หน้าผมสอบละ นะ มันมีคนจะเอาผมมีคนจะเอาผมผมไม่เล่นผมไม่เล่นด้วยปืนพิษโอ้โห โอ้โหปืนพิษนี่กูหนีเลย หนีเลยหนีเลยไม่เล่นไปปืนพิษ นี่มันจะลากผมนี่จะลากผมผมบินแล้วฮะผมบิน เฮ้ยมันเอาผมมันเอาผมมันเอาผม ผลชาโดด้วยโอ้โหอู้แรงแรงอุ้ยอุ้ยอุ้ยแรงแรงอุ้ยแรงอุ้ยแรงอุ้ย ยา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 พี่ยายายาผมเพิ่งเปิดคลิปเองเดี๋ยวใจเย็นๆเดี๋ยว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  โคตรเกลียดปืนพิษเลยครับทุกคนปืนพิษมันแรงมากเลยนะรู้ป่ะ ปืนโคตรแรงกับปืนพิษอ่ะ นี่อย่างเดียว อ่ะซุกโอ้โหบักหาม โอ้ยว้าวทุก skill แงะ โหว้าวทุก skill เลยนะฮะโอ้ ฝั่งมารีด้วยโอ้ย ผมผมไม่ใช่ใส่ combo นะฮะบอกก่อน ผมเล่นสแปมครับผมไม่เน้นผมไม่เน้นนี่นี่ฮะ อุ้ยอุ้ย อุ้ยขาดำขาดำเดสเต็ปอ๋อตายแล้วอุ้ยอุ้ยตายชิบหายแล้วโอ้โคโดโบ โอ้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 ยโอ้โหเสียหมื่นหนึ่ง โอ้ เสียเยอะเกินบางที โอ้โหมันก็เสียเยอะเกินบางทีนะโอ้โห ผมไม่อยากนึกเลยว่า สองจุดห้า เอ็ม แล้วมันจะเสียหนึ่งหมื่นนะ ผมไม่รู้ว่าเขาคนไหนนะ โอ้โห สิบล้าน โอ้โห สิบล้านเลยอ่ะ อืม Blox Fruits มีอะไรทำบ้างไหมเนี่ย โห โดน combo เดียวตายเลย โอ้โห คือแบบว่ามันโดน มันจับผม combo ได้คือผมตายนะ คือเข้า เอาเขาออกไปแล้วนะ เอา โอเคไม่ต้องพูดถึงเขาแล้ว แล้วคนหายไปไหนกันหมดเนี่ย อ๋อ อยู่นี่กัน เปิด พี วี พี ก่อนแล้วกันนะ เผื่อมีคนอยากสู้ด้วย ตอนนี้ตอนนี้มีคนเถียบผลอยู่อ่ะ โห ต้องเป็นแถวเลย มันต้องเป็นแถวเลยวะ มันต้องเป็นแถวเลย บูดาอาจารย์ เฮ้ย มีคนใช้พาวด้วย เฮ้ย สู้เปล่า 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 โอ้ พาตื่นด้วย โอ้ สองจุดสองล้าน เจอติ๊กต็อกเกอร์ โห ปืนพิษอีกแล้วเหรอ นี่ก็เกลียดปืนพิษมากขนาด โคตร โคตรเกลียดปืนพิษเลยฮะ บอกก่อน ปืนพิษเป็นปืนที่แบบว่าโคตรแรงนะ ถ้าเกิดเล่นใส่ปืน ตอนนี้ผมก็มาจะ มาดูว่ามันจะมีคนมาล่าผมไหม และอย่างหนึ่งคือ โห กี่ กี่เดือนนั้นเนี่ย โอ้โห ตั้งแต่ปีที่แล้ว กลางปีที่แล้ว ถึงตอนนี้ ไม่ได้อัดเลยนะ เพราะว่าขี้เกียจนะฮะ และเรียนด้วยฮะ เรียนแล้วก็กว่าจะกลับบ้าน กลับบ้านมันก็เล่นปกตินะ แต่ขี้เกียจอัดนะ อัดแล้วมันแหลกเกินผมรับไม่ได้นะ อัน ส่วนใครที่ถ้าเกิด ท่านผู้ชมสงสัยว่า รหัสนี้รหัสใครนะฮะ ก็รหัสผมเองนั่นแหละครับ แต่ว่า เพื่อนผมให้มา ใช่ครับเพื่อนผมให้มา ซึ่งก็คือแบบว่าเออให้มาตอนแรกมันใช้ตอนแรกใช้ผลนี่นี่นะผม ผลแสงนะถ้าที่ผมจำได้ แล้วต่อมาก็เปลี่ยนเป็นพระเปลี่ยนพระเสร็จเป็นมังกรนะ ก็วนลูปแค่สามผลนะ ก็คือว่างงเหมือนกันนะ แต่กินตอนตอนนั้นผมจำได้ผมซื้อมังกรนะ ตอนนั้นมังกรขายวันเดียวผมก็เลยซื้อ แล้ว ผมไม่เปลี่ยนนะ ไปเปลี่ยนเป็นผล dark นะเพราะว่ากดผิดนะฮะ ผมกดผิด ผมเลยผมก็เลยใช้ผล dark ตอนนั้น แล้วก็ โอ้ ก็ตอนนั้นผมใช้ผล dark ต่อมา เอ้ยมังกรกลับมาแล้วอ่ะก็ซื้อมังกรนะ ตอนนั้นจำได้ผมสุ่มได้มังกรกับโมจินะฮะตอนนั้น มาสุ่มได้มังกรที่โรงเรียนนะ แล้วก็สุ่มโมโหโมจิที่บ้านนะแหมดวงมันดีเหลือเกิน นะ ซึ่งเมื่อวานผมก็สุ่มได้ผมมีน้องไปก็เอาไปแลกมังกรกลับมาอีกนะ ไปแลกมังกรกับ ได้ผลพิษมาไปแลกมังกรกับเพื่อนนะ โอ้ยพูดด่วนเหลือเกิน ไม่มีคนมาสู้เลยเหรอวะ ไม่เป็นไรนะ คือ ผมไม่รู้ว่าผมจะคิดคอนเทนต์อะไรดีอะเพราะว่า หมดหมดจินตนา จินตนาการแล้วนะ แต่ว่า เออถ้าวันไหนนะ ถ้าวันไหนว่างๆท่านผู้ชมก็สามารถพบเจอผมได้นะ ฮะรหัสก็ตามนี้ เอ็กซ์ พี เอส สอง เก้า อี นะ ก็ใครอยากจะแคปชื่อผมไปด้วยก็ได้นะ เผื่ออยากเผื่อมาลากข้างหัวงี้มาลากข้างหัวแล้วกันนะ หรือมาเล่นด้วยกันก็ได้นะฮะ รหัสนี้เล่นเฉพาะ Blox Fruits นะบอกก่อน เพราะว่าดูจากลักษณะแล้วก็ Blox Fruits นะ Blox Fruits อย่างเดียว ส่วนไอรหัส ไอรหัสแอมโปนะ ก็ไม่รับเหมือนเดิมนะ เล่นปกติเหมือนเดิมนะไม่ ไม่ได้ไป รับแอดนะรับแอด ไม่รับแล้วนะ ซึ่งวันนี้ฝนตกด้วยถือว่าเย็นทีเดียวนะตอนนี้ โอ้ย คือคนทั้งเซิร์ฟอยู่ตรงนี้ก็หมดเลยเหรอ ผมมีผมสงสัย อยู่ตรงนี้หมดเลยเหรอ ในเซิร์ฟเวอร์มีกี่คนวะ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด แปด เก้า สิบ สิบคนตรงนี้มีกี่คนหนึ่งสองสามสี่ห้าหก กี่คนวะ เจ็ดคนนะฮะโอ้โห ทั้งเซิร์ฟอยู่กันตรงนี้เจ็ดคนแม่ อยู่กันทำไมตรงนี้ มันไม่มีใคร พี พี เลยวะ มีแต่คนหอยหาคนพานะตอนนี้โอ้โห โอ้ย แค่เดินเข้าประตูขึ้นต่อสู้แล้วเหรอ โรงงานจะเกิดหรือเปล่าวะเห็นคนเขามายืนมุงตรงนี้ โอ้มังกรมังกร มังกรหนอมังกรหนอมังกรหนอ โอ้ยโอ้ยโอ้ย เอ้ยมันตีกันแล้วอ่ะมันตีผมนะผมไม่เกี่ยวนะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยรู้หมอเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแปลกละแปลกละ โอ้ยโอ้ยโอ้ยเจ็บเจ็บเจ็บเฮ้ยลุมลุมลุมเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอา เอา โดนพาตีโดนมังกรตีว่า the fuck อยู่ดีมังกรก็เปิดว่าอะไรวะงง ตอนนี้มันพีพีกันมั่วแล้วผมขอร่วมโมบันงานด้วยละกันนะ ไหนๆก็ว่างแล้ว มังกรน่าจะสายล่าข้างหัวนะ โอ้สี่ล้าน โดนคอมโบใช่ไหมแล้วอ๋อ โอ้ยเจ็บ ตาย ขอรับสามแล้วตอนเนี้ย โอ้ ข้าหัว แม่ ได้คอนเทนต์ละ ตีกับมังกรคนนี้ อะไรอีก พี พี ปิดอยู่เอาเอา เอา โอ้ยคนนี้โอ้โหโดนตีแล้วยับยับเลยฮะโอ้โห พี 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 อะไร อะไรใช้คอมโบอ่ะเราไม่มีคอมโบเราใส่สแปมเผื่ออ่ะเปิดก็เปิดมาเล่นก็เล่นวะ โอ้ว้าวอีกโอ้เจริญ ยิงบูมไม่โดน ไม่โดนเลยเหรอเฮ้ย โอ้ต่างคนต่างใกล้ตายนะ ต่างคนต่างตายตายนะ แม่เลือกขึ้นเราทั้งคู่ มังกรมาครับมังกรครับจังหวะนี้ยังไงครับยังไงครับโอ้โหโคตรตึงโคตรเดือด โอ้มาสายฟ้าด้วยแต่ผมไม่มีไอ้ดาบคาตาคุริอ่ะหอกคาตาคุริอ่ะผมไม่มี เสียอย่างเดียว โอ้ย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 จะตายจะตายจะตายเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน บินขึ้นฟ้าบินขึ้นฟ้า โอ้ยโอ้ยมันมันไล่ผมมันไล่ผมมันไล่ผม อะไรกี่ขึ้นฟ้าเออ ยิง โอ้จะตายใกล้ตายเออ เออจีจีไปบักหามโอ้ ยื้อนะมาเรียกว่ายื้อ หมดคอนหมด จบคลิปดีกว่านะฮะโอ้ย แหมถือว่าเขาโหดจริงๆนะ มีหอกด้วย นะ ก็ ถ้าผู้ชมชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะ สวัสดีสวัสดีครับบ๊ายบาย